เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้ว สิ่งก่อสร้างที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองยามสงครามอย่างป้อมปราการ ถูกใช้เป็นที่มั่นและใช้ในทางยุทธศาสตร์ เริ่มตั้งแต่โครงสร้างแบบง่ายจนพัฒนามาเป็นระบบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น และในแอฟริกายุคโบราณก็เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของอารยธรรมที่หลากหลาย จึงเป็นที่น่าสนใจถึงแนวคิดของการสร้างป้อมปราการ ทั้งในด้านสถาปัตยกรรมหรือทางด้านภูมิศาสตร์ก็ตามที และในวันนี้ Abdulthaitube จึงได้คัดสรรสิ่งที่น่าสนใจมาให้ได้ชมกันใน สิบ ป้อมปราการโบราณที่พบได้ในแอฟริกา จะมีที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันครับ หนึ่ง Cairo Citadel Cairo Citadel หรือป้อมปราการไคโร เป็นป้อมปราการของชาวอิสลามในยุคกลาง ตั้งอยู่ในกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ ป้อมปราการนี้ได้รับการสนับสนุนจากซอลาฮุดดีน ผู้เป็นวีรบุรุษแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ในสงครามครูเสด เพียงไม่กี่ปีหลังจากเอาชนะฟาติมิด ทางด้านซอลาฮุดดีนก็ได้เริ่มสร้างกำแพงที่ล้อมรอบทั้งกรุงไคโรและกรุงฟุสตัส ป้อมปราการนี้สร้างขึ้นบนแหลมที่อยู่ใต้เนินเขามุตกัตตัม ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่ยากต่อการโจมตี และป้อมปราการนี้ได้พิสูจน์ให้ได้เห็นว่ามันมีประสิทธิภาพและเป็นหัวใจของการปกครองอียิปต์จนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า สอง Fasil Ghebbi Fasil Ghebbi เป็นป้อมปราการภายในกอนดาประเทศเอธิโอเปีย ก่อตั้งขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โดยจักรพรรดิฟาซิลิเดส หรือฟาซิล ซึ่งเป็นดั่งบ้านของจักรพรรดิแห่งเอธิโอเปีย ป้อมปราการนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่หลากหลาย รวมถึงมีสไตล์ของ Nubian ได้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ตารางเมตร ประกอบไปด้วยอาคารที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นปราสาท พระราชวัง ห้องโถง ห้องจัดเลี้ยง คอกม้า สถานทูต ห้องสมุด และโบสถ์สามแห่ง ป้อมปราการนี้ถูกจารึกให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สาม Citadel of Qaitbay Citadel of Qaitbay หรือป้อมปราการเคทเบย์ คือป้อมปราการสำคัญในเมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์ สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งสร้างและตั้งชื่อตามสุลต่านอัชราฟเซอิฟ เอลดิน เคทเบย์ เพื่อคอยปกป้องอียิปต์จากการรุกรานของจักรวรรดิออตโตมันในสมัยนั้น ป้อมปราการนี้มีความสำคัญไม่เพียงแต่เฉพาะในอียิปต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงแนวชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกด้วย โดยถูกสร้างขึ้นบนตำแหน่งที่ตั้งของประภาคารอเล็กซานเดรียอันโด่งดัง ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณ สี่ Kunta Kinteh Island Kunta Kinteh Island หรือเกาะกันตากินเต แต่ก่อนเรียกว่าเกาะเจมส์และเซนต์แอนดรู ซึ่งเป็นเกาะในแกมเบีย ผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยุโรปคนแรกบนเกาะนี้มาจากดัชชีแห่งคูรันและเซมิกาเลีย ซึ่งเป็นรัฐข้าราชบริพารแห่งเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนีย ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ตั้งถิ่นฐานได้สร้างป้อมที่พวกเขาตั้งชื่อว่าจาคอบฟอร์ด ตามชื่อของจาคอบเคตเลอร์ ดยุคแห่งคูแลนด์ และใช้เป็นฐานการค้านับแต่นั้นต่อมาชาวดัชทำการยึดป้อมปราการไว้ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า จนกระทั่งอังกฤษยึดครองได้ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ชาวดัชยกป้อมให้กับอังกฤษอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเขาทำการเปลี่ยนชื่อเป็นเกาะเจมส์และป้อมฟอร์ตเจมส์ จนต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเกาะกันตากินเตในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ในฐานะที่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในการค้าทาสของแอฟริกาตะวันตกปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ห้า Elmina Castle Elmina Castle หรือปราสาทเอลมินาตั้งอยู่ในประเทศกานาหรือชื่อเดิมคือโกลด์โคสต์ถูกสร้างขึ้นโดยชาวโปรตุเกสในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปราสาทนี้ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในฐานะนิคมการค้าต่อมาได้กลายเป็นจุดแวะพักที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งในเส้นทางการค้าทาสในมหาสมุทรแอตแลนติก ชาวดัชได้ยึดป้อมปราการนี้จากโปรตุเกสในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด และยึดครองพื้นที่โกลด์โคสต์ทั้งหมดในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง การค้าทาสยังคงดำเนินต่อไปโดยชาวดัชจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ และในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ดินแดนดัชโกลด์โคสต์รวมทั้งป้อมปราการได้ถูกครอบครองต่อโดยจักรวรรดิอังกฤษปัจจุบันนี้ปราสาทเอลมินาเป็นโบราณสถานยอดนิยมและได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก หก Ribat of Monastir Ribat เป็นคำภาษาอาหรับสำหรับป้อมปราการขนาดเล็กที่สร้างขึ้นตามแนวชายแดนในช่วงปีแรกๆจากการพิชิตแอฟริกาเหนือของชาวมุสลิมเพื่อเป็นที่ตั้งของอาสาสมัครทหารที่เรียกว่ามูราบิตุน ป้อมปราการเหล่านี้ใช้ปกป้องเส้นทางการค้าในเวลาต่อมาและเป็นศูนย์กลางสำหรับชุมชนมุสลิมที่แยกตัวออกมา ป้อมปราการนี้ก่อตั้งขึ้นบนซากปรักหักพังของเมืองรุสปินาและยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ป้อมปราการเคยถูกใช้ค้นหาเรือที่เป็นศัตรูเพื่อป้องกันการโจมตีของกองทัพเรือไบเซนไทน์ เจ็ด Aït Benhaddou Aït Benhaddou เป็นเมืองป้อมปราการโบราณที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำอูนีลาบนเส้นทางระหว่างทะเลทรายซาฮารากับเมืองมาราเกส ทางตอนกลางของประเทศโมร็อกโก เมืองนี้มีป้อมปราการที่ทำจากหินทรายรวมกันอยู่บนเนินเขาซึ่งมีชื่อท้องถิ่นว่าคาชบัสประกอบด้วยป้อมปราการหกแห่งและวางอีกเกือบห้าสิบแห่งด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงทำให้เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงหลงเหลืออยู่มาอย่างยาวนานในโมร็อกโก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เมืองดังกล่าวเป็นเขตมรดกโลกอย่างเป็นทางการ แปด Murzuk Murzuk เป็นเมืองโอเอซิสที่มีป้อมปราการและเป็นเมืองหลวงของเขต Murzuk ในภูมิภาคเฟซซานทางตะวันตกเฉียงใต้ของลิเบียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายซาฮาราทำหน้าที่เป็นจุดแวะพักบนเส้นทางการค้าตอนเหนือถึงใต้เพื่อข้ามทะเลทรายซาฮารา ภายใต้การปกครองของออตโตมันเมืองนี้มีป้อมปราการขนาดใหญ่และถูกเรียกว่าปารีสแห่งทะเลทรายซาฮารา กองทัพออตโตมันมักจะรักษากองทหารไว้ที่นั่นแต่การควบคุมในท้องถิ่นยังคงอยู่ในอำนาจของสุลต่านแห่งเฟซซาน เก้า Fort Santa Cruz Fort Santa Cruz หรือป้อมซานตาครูซเป็นหนึ่งในสามป้อมของเมืองออรานซึ่งเป็นเมืองท่าที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศแอลจีเรียป้อมซานตาครูซสร้างขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่ โดยชาวสเปนบนอ่าวออรานในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ระดับความสูงมากกว่า สี่ร้อย เมตร ภายใต้การปกครองของสเปนมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยได้ทำการขยายกำแพงเมืองอยู่ตลอดเวลาเมืองนี้ถูกเป็นเป้าหมายของการโจมตีอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ชาวฝรั่งเศสก็ได้ยึดครองออรานและป้อมปราการแห่งนี้ได้สำเร็จ สิบ Old Fort of Zanzibar Old Fort หรือที่เรียกว่า Arab Fort เป็นป้อมปราการที่ตั้งอยู่ในเมืองสโตนทาวน์ในแซนซิบาร์ ป้อมนี้สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยชาวโอมานเพื่อปกป้องการรุกรานจากโปรตุเกสและเป็นที่รู้กันว่าเคยถูกใช้เพื่อป้องกันการโจมตีจากโปรตุเกสและพันธมิตรมาสรุย ป้อมปราการนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทรงสูงมีผนังสีน้ำตาลกับใบสอซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันบนกำแพงปัจจุบันป้อมปราการนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นในสโตนทาวน์และลานภายในได้รับการดัดแปลงให้เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่มีร้านขายของโบราณที่จำหน่ายสินค้าสำหรับนักท่องเที่ยวรวมถึงใช้เป็นสถานที่หลักในการจัดงานขนาดใหญ่อีกด้วยครับ